ต่อไปขึ้นสูตรใหม่ครับ มีบทตามไปอยู่สองบทครับนะ สัพพเสตสาติจะวรเต มันพร้อมกัน สัพพสาติปะทังจาอันว่าบทว่าสัพพสะด้วยเอตสาติปะทังจาอันว่าบทว่าเอตสะด้วยวัตเตย่อมตาม ขึ้นสุดที่สองร้อยหกสิบสี่เอโตเถสุจะครับ เอโตเถสุจะ สูตรนี้มีกี่บท สามบทอาตันบาลี เอติเอกังปะทังโตเถสูติเอกังปะทังจาติเอกังปะวิภัตยันตปะทาวิภาควเสนามติปะทามิทังสุตันติทัตถังเอติเอกังปะทังโตเถสูติเอกังปะจาติเอกังปะทังวิภัตยันตปะทาวิภาควเสนาติปะทามิทังสุตันติทัตถัพพัง เออันว่าการแปลงเป็นเอ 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 เอตัสสะแห่งเอตัสสะ เอตัสสะแห่งเอตัสสะ สัพพสะทั้งตัว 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 โหติย่อมมี โหติย่อมมี โตเถสุจะ ในเพราะโต และถาปัจจัยทั้งหลายด้วย โตเถสุจะในเพราะโตและถาปัจจัยทั้งหลายด้วย โตเถสุจะในเพราะโตและถาปัจจัยทั้งหลายด้วยวาบ้าง วาบ้าง เพราะโตและถาปัจจัย เพราะโตและถาปัจจัย แปลงเอตสัพทั้งตัวเป็นเอบาง แปลง เอตสัพทั้งตัวเป็นเอบาง เพราะโตและถปัจจัย แปลงเอตสัพทั้งตัว เป็นเอบาง แปลงเอตสัพทั้งตัวเป็นเอบาง สูตรนี้เป็น อาเทสวิธิสูตรวุตินิมนต์ครับ สัพพสะเอตาสัทธสะเอกาโรโหติวาโตทาอิเจเตสุเอกาโรอันว่าการแปลงเป็นเออัก เอตาสัทธสะแห่งเอตาสะสัพพสะทั้งตัวโหติย่อมเอเตสุปฏิเยสุในเพราะปัจจัยทั้งหลายเหล่านี้โตทาอิติคือโตและ วาบ้างเอกาโรอันว่าการแปลงเป็นเออักษรเอตาสัทธสะแห่งเอตาสัพสัพพสะ โหติย่อมมีเอเตสุปฏิเยสุในเพราะปัจจัยทั้งหลายเราโตทาอิติคือโตและทาวาเอกาโรสุทธกตาในโหติโหติอาขยาตบนกตุวังสัพพสาวิเศษณะของเอตสัทธสาเอตสัทธสาสามีสัมพันธะในเอกา วาสาวิกปัฏฐาโตธาสารุปานอิติอิติสาสารุปานเอเตสุปัจจเยสุเอเตสุ ปัจจเยสุนิมิตตสัตมีในโหติเอกาโรสุทธกตาในโหติโหติอาขยาตบนกตุวังสัพพสาวิเศษณะของเอตสัทธสาเอตสัทธสาสามีสัมพันธะในเอกา วาสาวิกปัฏฐาโตธาสารุปานอิอิติสาสารุปานเอเตสุ เอเตสุวิเศษณะของปัจจเยสุปัจจเยสุนิมิตตสัตมีใน ต่อไปดูคำสั่งทำรูปเพิ่มเติมนิดหนึ่งครับทวิตังอันว่าความเป็นทเวภาวะโหติย่อมมีเอโต แปลว่าจาก นั่นนะครับ เอโตมาจากเอตาสับแล้วก็โตปัจจัยเพราะโตปัจจัยเป็นเอตาเป็นเอด้วยสุดว่าเอโตเถสุจะแล้วก็ตาสริสัทเวภาวะด้วยประทเวภาโวฐานีครับ ก็มีรูปเป็นเอโตครับ เอโตมีสูตรเพิ่มมา หนึ่งสูตรครับ สูตรสอนก็ใช้สูตรเดิมในสนธินะครับ อ่านี่มันครับ พอโตปัจจัยแปลงเอตาเป็นเอมด้วยเอโตเถสุจามพอโตปัจจัยแปลงเอตาเป็นเอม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 เอโตเถสุจามพอโตปัจจัยแปลง พอโตปัจจัยแปลงเอตาเป็นเอมด้วยเอโตเถสุจามพอโตปัจจัยแปลงเอตาเป็นเอมเอโตเถสุจามพอโตปัจจัยแปลงเอตาเป็นเอม เอโตเถสุจาเอโตสัมเดิมคือเอตาล้างเอตาลงโตปัจจัยในอาจปัญจมีกวจิโตปัญจมยเทมตั้งโตปัจจัยชื่อวิพานด้วยตะวันทโยวิปติสัญญาโยพอโตปัจจัยเอตาเป็นเอมด้วยเอโตเถสุจามตาสาธิสารทเวภาวามด้วยปรัทเวภาโวทังสำเร็จรูปเป็นเอโตแปลว่าแต่นั่นจากกว่านั่นเพราะเอโตสำเดิมคือเอตาล้างเอตาลงโตปัจจัยในอาจปัญจมีมด้วยกวจิโตปัญจมยเถตั้งโตปัจจัยชื่อวิพาน ตวันทโยวิภัติสัญญาโยพอโตปัจจัยแปลงเอตาเป็นเอเอโตเถสุจาตาสาธิสารทเวภาวามด้วยปรัตถเวภาโวฐาเนสำเร็จรูปเป็นเอโต จากนั่นกว่านั่นเพราะเอโตสำเดิมคือเอตาล้างเอตาลง ด้วยกวจิตโตปัญจมยเทตั้งโตปัจจัยชื่อวิพานด้วยตะวันทโยวิภาติสัญญาโยพอโตปัจจัยแปลงเอตาเป็นเอ เอโตเถสุจาตาสาธิสารทเวภาวามด้วยปรัตถเวภาโวทานสำเร็จรูปเป็นเอโตแปลว่าแต่จากนั่นกว่านั่นเพราะเอโตสำเดิมคือเอตาล้างเอตาลงโตปัจจัยในอาจปัญจมีกวจิตโตปัญจมยเทมตั้งโตปัจจัยชื่อวิพานด้วยตะวันทโยวิภาติสัญญาโยพอโตปัจจัยเอตาเป็นเอมด้วยเอโตเถสุจามตาสาธิสารทเวภาวะ แต่นั่นจากนั่นกว่านั่นเพราะ นะ สูตรเอโตเทสุจะเพราะโตและถาปัจจัยแปลงเอตาเป็น เอนะครับแปลงเอตาเป็นเอนะครับ ถ้าถาปัจจัยใช้เยอะครับเราแปลงซื้อคุ้นเคยเลยครับเอถะนะครับเอถะนะแต่ยังไม่ถึงนะเพราะลงถาปัจจัยยังไม่ถึงนะครับ อ่ะสูตรนี้ก็จบนะครับต่อไปขึ้นสูตรใหม่ครับ อ่ะสูตรต่อไปนี้เป็นสูตรที่ใช้เยอะมากนะครับตัวนี้สำคัญเลยนะครับนะต้องจำพิเศษนะครับจำก่อนเลยนะครับ อ่ะก่อนขึ้นสูตรมีบทตามไปหนึ่งบทนิมนต์ครับ สัพพสาติวัตเตสัพพสาติปทางอันว่าบทว่าสัพพสาวัตเตย่อมตามไปอ่ะขึ้นสูตรที่ สองร้อยหกสิบห้าอิมัสสิถังธานิหะโตเทสุจะครับ อิมัสสิถังธานิหะโตเทสุจะอ่า สูตรนี้กี่บทครับ อ่าอิมัสสิตัวเป็น อ่าอิมัสสะแล้วก็อินะครับนะอานิมนต์ตันบาลี อิมัสสาติเอกัมปะทางอีติเอกัมปะทางถังธานิหะโตเทสูติเอกัมปะจาติเอกัมปะทางวิภัตยันตปะทวิภาควเสนาจตุปะทามิทางสุตันติทัตถ อิมัสสาติเอกัมปะทางอีติเอกัมปะทางถังธานิหะโตเทสูติเอกัมปะจาติเอกัมปะทางวิภัตยันตปะทวิภาควเสนา สุตันติทัตถพังแปลสุดนะครับ อิอันว่าการแปลงเป็นอิ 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 อิมัสสะแห่งอิมัสสะ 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 สพฺพสฺสทั้งตัว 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 โหติย่อมมี โหติย่อมมี ถังทานิหะโตเทสุ ถังทานิหะโตเทสุ ในเพราะถัง ทานิหะโตและทะปัจจัย ทั้งหลาย ในเพราะ ถัง ทานิ หะ โตและทะปัจจัยทั้งหลาย ถังทานิหะโตเทสุในเพราะ ถัง ทานิหะ โตและทะปัจจัยทั้งหลาย จะแน่นอน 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 เพราะถังทานิหะโตและทะปัจจัย เพราะถัง ทานิหะโตและทะปัจจัย เพราะ ถังทานิหะโตและทะปัจจัย แปลงอิมัสสัพทั้งตัว เป็นอิแน่นอน แปลงอิมัสสัพทั้งตัวเป็นอิแน่นอน แปลง อิมะศัพท์ทั้งตัวเป็นอิ แน่นอน อาสูตรนี้เป็น อาเทสวิธิสูตรนะครับ เพราะถังปัจจัยเป็นมะเป็นอิแล้วก็มีการซ้อนตากเข้ามาไม่รู้เป็นอิถังครับ อิถังตัวนี้นะครับใช้ในชื่อสัมพันธ์นะครับตติยพัฒน์ที่แปลว่ามีด้วยถังเรียกว่าอะไร อิถัมภูตะนะครับอิถังแปลว่านี้นะครับภูตะแปลว่ามีแปลว่าเป็นนะครับแต่เป็นนี่เป็นมะด้วยนะครับไม่รู้เป็นอิถัมภูตะ ทานี้ปัจจัยไม่รู้เป็น อิธานี้ในการนี้หะไม่รู้เป็น อิหะโตปัจจัยไม่รู้เป็นอิโตทะปัจจัยไม่รู้เป็น อิทะอ่าแสดงว่ามีตัวแรกตัวเดียวใช่ไหมครับที่มีการซ้อนตะเข้ามานะครับเพราะทำปัจจัยเป็นอิมะเป็นอิแล้วก็ซ้อนตะไม่รู้เป็นอิถังนะครับ อ่าแสดงว่าสูตรนี้ใช้เยอะเลยนะครับนะปัจจัยทั้งหมดกี่ตัวเป็นนิมิต ห้าตัวนะครับนะสูตรเดียวเลยครับ อ่าต่อไปครับ ดูจะศัพท์นิดนึงครับ จะศัพท์ในสูตรนี้นะครับนะมีอัสสานิฐานาวัฒนะนะครับ กำหนดแน่นอนเลยนะครับ ไม่แปลงไม่ได้แปลงเป็นอย่างอื่นไม่ได้แสดงว่าถ้าเป็นถังทานิหะโตแล้วก็ทะต้องไปมาเป็นอีร้อยเปอร์เซ็นต์นะครับ ไม่แปลงไม่ได้แปลงเป็นอย่างอื่นไม่ได้นะครับนะ อาจจะศัพท์นะครับมีอาจสันนิฐานอวทรณะนะครับ สันนิฐานะนะครับภาษาบาลีกับภาษาไทยไม่เหมือนกันนะภาษาไทยแปลว่าน่าจะเป็นนะครับภาษาบาลีแปลว่าแน่นอนนะครับนะต่างกันนะ อ่าต่อไปครับนิมนต์ดูวุติ อิมาสัทธัสสะสัพพเสวะอิการโรโหติถังธานิหะโตทะอิเจเตสุจา อิการโรอันว่าการแปลงเป็นอิอักษรอิมาสัทธัสสะแห่งอิมาสามสัพพสะเอวะทั้งตัวนั้นโหติย่อมมีเอเตสุปฏิเยสุในเพราะ เหล่านี้ถังธานิหะโตทะอิติคือถังธานิหะโตและทะจะแน่นอนอิการโรอันว่าการแปลงเป็นอิอักษรอิมาสัทธัสสะแห่งอิมัสสัพพสะเอวะทั้งตัวนั่นเทียโหติย่อมเอเตสุปฏิเยสุในเพราะปัจจัยทั้งหลายเหล่านี้ถังธานิหะโตทะอิติ ถังธานิหะโตและทะจะแน่นอนอิการโรสุทธกตาในโหติโหติอาม อิมาสัทธัสสะสามีสัมพันธะในอิการโรเอวสามอวัตนะเข้ากับสัพพสาสัพพวิเศษณะของอิมาสัทธัสสะถังธานิหะโตทะสรุปานาอิอิติสามสรุปาในเอเตสุปัจจเยสุเอเตสุวิเศษณะของปัจจเยสุ นิมิตตสตมีในโหติจะสาสันนิฐานาวทารณัตถะ เขียนถูกไหม ทำให้ถูกเปิดเล่มทำตัวรูปเลยครับจะมีในสูตรที่สอง หก ห้าใช่ไหมครับเขียนให้แล้วนะ เขียนว่าไง สันนิฐานาวทารณะทีนี้เราก็ใส่อัฏฐะเข้าไปต่อท้ายครับเป็นสันนิฐานาวทารณัตถะครับ สันนิฐานาวทารณัตถะนะ อ่านิมนต์อีกสักเที่ยวครับนิมนต์บาลี อิมาสัทธัสสะสัพพเสวะอิการโรโหติ ถังธานิหะโตทะอิเจเตสุจาอิการโรอันว่าการแปลงเป็นอิอักษรอิมาสัทธัสสะแห่งอิมัสสัพพสะเอวะทั้งตัวนั่นเทียโหติย่อมเอเตสุปฏิเยสุในเพราะปัจจัยทั้งหลายเหล่านี้ถังธานิหะโตทะอิติ ถังธานิหะโตและทะจะแน่นอนอิการโรสุทธกตาในโหติโหติอาขยานตวนกตุวะ อิมาสัทธัสสะสามีสัมพันธะในอิการโรเอวสาม สัพพสาวิเศษณะของอิมาสัทธัสสะถังธานิหะโตทะสรุปาในอิ อิติสามสรุปาในเอเตสุปัจจเยสุเอเตสุวิเศษณะของปัจจเยสุปัจจเย นิมิตตสตมีในโหติจะสาบสันนิฐานาวทารณัตถะ อ่ะต่อไปครับดูตัวอย่างอิมัสมาติอิโต อิมัสมาจากนี้อิติเพราะฉะนั้นอิโตชื่อว่าอิโตแปลว่าจากนี้ อ่าต่อไปนี้นะครับท่านจะแสดงย่อๆแล้วนะครับเมื่อท่านทราบแล้วว่า ลงได้ทั้งฝ่ายเอกวจนะและโภชนะนะครับเพราะฉะนั้นต่อไปนี้ก็แสดงเฉพาะนะครับ รูปเดิมที่เป็นเอกวจนะเพื่อให้รู้วิภัตติแค่นั้นเองครับนะแสดงรูปเพื่อให้รู้วิภัตติครับนะ อ่าอิโตครับมาจาก อิมะสับแล้วก็โตปัจจัยเพราะโตปัจจัยแปลงอิมะเป็นอิด้วยอิมัสสิถังธานิหะโตเทสุจะอ่านมันครับบริกรรมเลย พอโตปัจจัยแปลงอิมะเป็นอิมด้วยอิมัสสิถังธานิหะโตเทสุจาพอโตปัจจัยอิมะเป็นอิมด้วยอิมัสสิถังธานิหะโตเทสุจาพอ แปลงอิมะเป็นอิมด้วยอิมัสสิถังธานิหะโตเทสุจาพอโตปัจจัยแปลงอิมะเป็นอิมอิมัสสิถังธานิหะโตเทสุจาพอโตปัจจัยแปลงอิมะเป็นอิมอิมัสสิถังธานิหะโตเทสุจาพอโตปัจจัยแปลงอิมะเป็นอิมอิมัสสิถังธานิหะโตเทสุจาพอ ด้วยอิมัสสิถังธานิหะโตเทสุจาพอโตปัจจัยแปลงอิมะเป็นอิมด้วยอิมัสสิถังธานิหะโตเทสุพอโตปัจจัยแปลงอิมะเป็นอิมด้วยอิมัสสิถังธานิหะโตเทสุจาพอโตปัจจัยอิมะเป็นอิมด้วยอิมัสสิถังธานิหะโตเทสุจาพอโตปัจจัยอิมะเป็นอิมด้วยอิมัสสิถังธานิหะโตเทสุจาพอโตปัจจัยอิมะเป็นอิมด้วยอิมัสสิถังธานิหะโตเทสุจาพอโตปัจจัยอิมะเป็นอิมด้วยอิมัสสิถังธานิหะโตเทสุจาโตปัจจัยแปลงอิมะเป็นอิมด้วยอิมัสสิถังธานิหะโตเทสุจาพอโตปัจจัยอิมะเป็นอิมด้วยอิมัสสิถังธานิหะโตเทสุจาพอโตปัจจัยอิมะเป็นอิมด้วยอิมัสสิถังธานิหะโตเทสุจาพอโตปัจจัย ด้วยอิมัสสิถังธานิหะโตเทสุจาพอโตปัจจัยแปลงอิมะเป็นอิมอิมัสสิถังธานิหะโตเทสุอิโตสำเดิมคืออิมะหลังอิมะลงโตปัจจัยในอาจปัญจมีกวจิโตปัญจมยเถตังโตปัจจัยชื่อวิพานด้วยตะวันทโยวิภัติสัญญาโยพอ แปลงอิมะเป็นอิมด้วยอิมัสสิถังธานิหะโตเทสุจาสำเร็จรูปเป็นอิโต แต่นี้จากนี้กว่านี้เพราะอิโตสำเดิมคืออิมะหลังอิมะลงโตปัจจัยในอาจปัญจมีก็จิตโตปัญจมยเถมตั้งโตปัจจัยชื่อวิพานด้วยตะวันทโยวิภัติสัญญาโยพอโตปัจจัยอิมะเป็นอิมด้วยอิมัสสิถังธานิหะโตเทสุจาสำเร็จรูปเป็นอิโต แต่นี้จากนี้กว่านี้เพราะอิโตสำเดิมคืออิมาลังอิมาลงโตปัจจัยในอาจปัญญมีมด้วยกว่าจิตโตปัญจมยเตโตปัจจัยชื่อวิพานด้วยตะวันทโยวิปติสัญญาโยพอโตปัจจัยแปลง ทานิหาโตเทสุจาสำเร็จรูปเป็นอิโตแปลว่าแต่นี้จากนี้กว่าเพราะนี้อิโตสำเดิมคืออิมาลังอิมาลงโตปัจจัยในอาจปัญญมีกว่าจิตโตปัญจมยเตตั้งโตปัจจัยชื่อวิพานด้วยตะวันทโยวิปติสัญญาโยเพราะ แปลงอิมาเป็นอิมด้วยอิมาสิทังทานิหาโตเทสุจาสำเร็จรูปเป็นอิโต แต่นี้จากนี้กว่านี้เพราะอิโตสำเดิมคืออิมาลังอิมาลงโตปัจจัยในอาจปัญญมีมด้วยกว่าจิตโตปัญจมยเตโตปัจจัยชื่อวิพานด้วยตะวันทโยวิปติสัญญาโย แปลงอิมาเป็นอิมด้วยอิมาสิทังทานิหาโตเทสุจาสำเร็จรูปเป็นอิโตแปลว่าแต่จากนี้กว่านี้เพราะนี้อิโตสำเดิมคืออิมาอิมาลงโตปัจจัยในอาจปัญญมีมด้วยกว่าจิตโตปัญจมยเตมตั้งโตปัจจัยชื่อวิพานตะวันทโยวิปติสัญญาโยพอโตปัจจัยแปลงอิมาเป็นอิม สำเร็จรูปเป็นอิโตแปลว่าแต่นี้จากนี้กว่านี้ นะอิโตปัทยะแปลเจอประจำใช่ไหมครับอิโตปัทยะปัทยะจำเดิมอิโตกระโตแต่การนี้อิโตปัทยะกับปัทยะจำเดิมอิโตธนโตแต่ที่นี้นะครับ อ่าอิโตนะครับก็ดูส่วนใหญ่จะโยกเป็นสองอย่างครับไม่การเวลาก็สถานที่นะครับอิโตกระโตอิโตฐานโตนะครับสองตัวหลักๆเลยนะครับนะส่วนอื่นไม่ค่อยมีใช้นะ ส่วนใหญ่โยกสองตัวนี้ครับไม่จากการนี้ก็ จากที่นี้จากก็ได้แต่ก็ได้ใช่ไหมครับไม่ผิดอะไรนะนะครับไม่ต้องไปกังวลนะครับเอ๊ะ หนังสือเขาทั่วไปเขาเขาพิมพ์ว่าแต่นะครับผมไม่ไปเอาจากโดนไหมนะ ไม่โดนนะครับไม่เป็นไรนะครับ แต่ก็ได้จากก็ได้ครับนะ